เข้าสู่ช่วงของดร.หนุ่ย Strategic Man นะฮะ วันนี้พันเอกอรรถสิทธิ์ หัตถีธรรม ดร.หนุ่ยนะฮะก็จะมาพูดคุยกับเราเรื่องของ การลงทุน Data Center ในอาเซียนเห็นบอกว่า ตอนนี้ Big Tech ใหญ่ๆของโลกเนี่ยก็แห่กันมาลงทุนในอาเซียน รวมทั้งในไทยด้วยเป็นเพราะว่ามีเสน่ห์อะไรบางอย่างนะครับสวัสดีครับเจหนุ่ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิระ อ่า
เห็นผมรายงานเบื้องต้นว่า Business Nikkei Asia เนี่ยนะครับก็ได้ รายงานเมื่อสักปีที่แล้วบอกว่าตอนนี้ธุรกิจเรื่องของ Cloud Business ซึ่งเกี่ยวข้องกับ
อืม
Data Center ด้วยเนี่ย มันเติบโตเร็วมากนะเป็นแต่ละปีเนี่ยเติบโตถึง ประมาณ 25% ทีเดียวแล้วก็ภายใน 3-4 ปีเนี่ย ก็สามารถที่จะขยายตัวเป็น 2 เท่าตัวภายในระยะเวลาไม่กี่ปีนะตอนนี้เป็นเสน่ห์จริงๆใช่ไหม
ใช่ครับก็คือพูดง่ายๆ ตอนนี้ Southeast Asia เนี่ยเปรียบเสมือนหญิงสาวเลยครับพี่
ครับ
ที่ใส่น้ำหอมที่หอมมากเลยเดินไปในกลิ่นฟุ้ง ใครๆก็มาลุมล้อมมาจีบนะฮะ
ครับ
ก็ตามข่าวที่ ล่าสุดก็คือ3 Big Tech นะฮะปักหมุดลงทุนไทย อาเซียนทะลุ1ล้านล้านบาทนะก็เป็นไปตามที่
ครับ
นิเคอิเอเชียตามที่พี่จิระพูดเมื่อสักครู่ครับพี่นะตอนนี้มันก็คือ มาลงทุนกัน น่าดูเลยนะฮะ คราวนี้ พอผมอ่านข่าวอันนี้ครับพี่ผมก็เกิดตั้งคำถามขึ้นมาในใจว่า อ่ะทำไม Big Tech 3 Big Tech ต้องมาลงทุน Data Center ใน Southeast Asia นะฮะในเอเชียเนี่ย
ครับ
นะฮะเพราะว่าการที่ตั้งคำถาม แทนที่จะดูข่าวแล้วก็ รับทราบข้อมูลของข่าวเนี้ย3 Big Tech ปักหมุดลงทุนไทยเนี่ยผมว่า มันก็ธรรมดาไปสำหรับ การที่เราจะมาคุยกันเนี่ยผมก็เลยลองตั้งคำถามครับพี่ ว่าทำไม3 Big Tech ต้องมาลงทุน Data Center ใน Southeast Asia นะฮะ ก็เลยต้องไป research ไปค้นหาข้อมูลทำการบ้านมาเยอะแยะนะฮะ ก็ อันดับแรกเลยต้องขอเท้าความก่อนครับพี่ คือถ้าเกิดเราพูดถึง concept ของ สมัยก่อนเราจะใช้คำว่า IT ใช่ไหมพี่ Information Technology นะเมื่อประมาณ 15 ปี 20 ปีที่แล้วเนี่ยคำว่า Information Technology เนี่ยเป็นคำที่ทันสมัยมากนะฮะณวันปัจจุบันนี้ IT เนี่ยกลายเป็น antique ไปแล้วนะฮะ
ครับ
อันนี้รูปนี้ก็คือ concept ของการใช้ Information Technology ครับพี่ ก็จะมีฮาร์ดแวร์ต้องมีเรื่องคนนะฮะ มีซอฟต์แวร์นะฮะ แล้วก็มีฮาร์ดแวร์ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วก็จะมี Data อยู่ที่แกนกลาง นะนั่นก็คือ concept ของ Information Technology เมื่อ 15 ปี 20 ปีที่แล้วนะฮะ ก็คือมันจะอยู่ในมิติของประสิทธิภาพเป็นหลักก็คือทำไงเอา IT มาช่วย ให้งานให้ธุรกิจมันเร็วขึ้นอะไรขึ้นนะ คราวนี้เมื่อวันเวลาผ่านไปครับพี่ เทคโนโลยีก้าวไกลมากขึ้นนะ AI เริ่ม rise ขึ้นมานะฮะ Data เริ่มจาก Data ในฮาร์ดดิสก์ในเครื่องคอมพิวเตอร์กลายเป็น Big Data ที่เป็นเทราไบต์ เป็นหลายๆเทราไบต์นะฮะ มันก็นำมาสู่เรื่อง Digital Transformation นะฮะ
ครับ
นี่แหละ ไอ้ Digital Transformation มันก็เหมือนเป็น service ตัวหนึ่งใช่ไหมครับพี่ มันก็เลยทำให้เกิดความต้องการเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเพราะว่า จะต้องแข่งขันกันในเรื่องเข้าใจลูกค้านะก็คือไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่า five domain ครับพี่ five domains of digital transformation นะฮะ ก็คือเฮ้ยเรื่องลูกค้าเราจะเข้าใจลูกค้า ได้เร็วได้ลึก แค่ไหนนะฮะเราจะ เข้าใจคู่แข่งเหนือกว่าคู่แข่งได้เร็วได้อะไรแค่ไหนนะฮะ เราจะมีข้อมูล Data ที่กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่Data driven organization นะฮะ เราจะสร้าง innovation ใหม่ๆได้ยังไงแล้วเราก็จะสร้าง value ใหม่ๆให้กับ ลูกค้าได้ยังไงนะเพื่อทำให้ธุรกิจมันอยู่อย่างยั่งยืนมันอยู่อย่าง sustainable นะฮะ
อืม
มันก็เลยเกิดไอ้คำว่า digital transformation เนี่ยมันกลายเป็น demand ที่มหาศาลเลยครับพี่นะฮะ คราวนี้ เกิดการ rise ของ AI ขึ้นมาด้วยมันก็ยิ่งโอ้โหคราวนี้ ไปกันใหญ่เลยนะฮะเป็นอะไรที่เป็น demand มหาศาลเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้เกิดการแข่งขันของ Big Tech นะที่ผ่านมาคือ ใหม่ๆพูดถึง AI เนี่ยก็ต้องพูดถึงChatGPT ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
Open AI Google ก็มีอะไร Gemini Gemini ใช่ไหมพี่
ครับ
นะฮะเนี่ยเริ่มแข่งขันกันแล้วนะฮะ แล้วล่าสุดครับพี่ อันนี้ก็คือ CEO ของ Google นะฮะ มันจะตอนนี้เดี๋ยวต่อไปมันจะมีอีกคำหนึ่งผุดขึ้นมาก็คือ คำว่าQuantum Computing นะพี่ เพราะว่าพอ Data จาก Data ธรรมดากลายเป็น Big Data นะฮะจากซอฟต์แวร์ธรรมดากลายเป็นซอฟต์แวร์ที่มันจะเริ่มจะเข้ามาเป็นคู่แข่งของคนแล้วเนี่ยก็คือ AI นะมีชิป AI ต่อไปมันก็จะมี Data มีควอนตัมคอมพิวเตอร์เพื่อมาใช้ประโยชน์จาก Data ที่มากมายมหาศาล
ครับ
ที่ถูกขับเคลื่อนโดย AI จะมีควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยมาเป็น infrastructure เพื่อใช้ประโยชน์จาก Data เพื่อใช้ประโยชน์จาก AI นะ ซึ่งCEO ของ Google เนี่ยนะเขาบอกว่า เขาเคลมว่า ตอนนี้เขากำลังดีไซน์
Some nations
ไอ้ควอนตัมคอมพิวเตอร์ครับพี่
are
นะซึ่ง
storing
เขาบอกว่า
7
มันใช้เวลาแค่200 วินาทีในการแก้ไขปัญหา
But they
ที่เครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลกนะฮะพี่
well, because
มันต้องใช้เวลา10,000
อืม
ปีในการแก้ไขปัญหาเนี่ยครับพี่
quantum
อะฮะ
แต่ไอ้คอม
break the encryption
พิวเตอร์ที่คุณ
procedure is
CEO ของ Google เนี่ย
decrypt later,
เขาบอกว่าตอนเนี้ย
DL, and
ใช้เวลาแค่200 sec
it around
200 second
in a decade.
ครับ
นะฮะ เพื่อแก้ปัญหาที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ตอนนี้ที่เร็วที่สุดต้องใช้เวลาประมาณ10,000
Things like
ปีอ่ะถึงจะ solve ปัญหานี้ได้
ครับ
is aware of this threat.
เนี่ย เราจะเห็นว่า
The administration's
ถ้าเกิดไอ้ quantum computing
quantum
ตอนนี้มันคืออยู่ในช่วงเริ่มต้น
if capable of undermining all
ครับ
แต่ว่ามันยังไม่เสถียรไงพี่
key
ครับ
แต่ว่า
algorithms.
แต่ระดับคุณสันดาพิชัย CEO Google พูดเนี่ย
อ่า
ก็โอ้ทุกคนก็ต้องฟังต้องเชื่อเลย
ฮะ
So sufficiently
คือไม่รู้จะถ้าเกิดคนนี้
years
เราคนนี้พูดแล้วเราไม่ฟังเรา
threat.
ก็ไม่รู้จะไปฟังใครนะพี่คือ
ก็ต้องไปถาม Google อีกทีฮะลูกน้องเขา
Why
<chuckles> ใช่
eliminating all overseas
ฮะครับพี่
transitioning.
แล้วก็ มันน่าสนใจมากคือไอ้ความเร็วเมื่อ2 วันก่อนผมดูคลิปวิดีโอใน YouTube พี่รายการ 60 Minutes พี่เจระเคยดูใช่ไหมฮะ
ครับ
ไอ้ทำซูเปอร์คอมพิวเตอร์ปัจจุบันเนี่ยนะครับพี่ อีกสไลด์หนึ่งครับพี่ ก็คือมันจะมี 3 บริษัทใช่ไหมครับพี่ มี Amazon Web Service นะฮะ มี Microsoft แล้วก็มี Google อันนี้ก็คือ Location ของ Data Center ครับพี่
ครับ
นะฮะ เราจะเห็นว่าไอ้จุดแดงๆเนี่ย มันก็จะไปอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือซะเยอะเลยใช่ไหมครับพี่
ครับ
นะฮะอยู่ที่ South Africa ที่ เซาเปาโลก็น่าที่บราซิลใช่ไหมครับพี่ มีแค่อันเดียวเองของ
เซาท์อเมริกา ไป
Amazon
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไปอยู่ที่ยุโรปนะฮะ ที่ China ประเทศจีนก็มีที่น่าจะอยู่ที่ปักกิ่งนะฮะมีอยู่ที่ญี่ปุ่นที่โตเกียว นะฮะเอเชียแปซิฟิกก็คือ มีที่สิงคโปร์อันเดียวครับพี่ พี่จะเห็นว่า Southeast Asia เนี่ย คนมหาศาลกำลังซื้อมหาศาล demand ในเรื่องดิจิทัล
อืม
Transformation มหาศาลแต่ยังไม่มีร้านค้ามาตั้งเลยนะ
อืม
เนี่ยแหละคือผมก็เลยมองว่าเนี่ยแหละคือคนรอจ่ายตังค์อยู่เนี่ย
ครับ
แล้วคุณจะรอช้าอยู่ทำไมล่ะนะฮะ อันนี้คือ Amazon ครับพี่รูปต่อไปฮะอันนี้ของ Microsoft ก็เช่นเดียวกัน Microsoft ก็จะอยู่ใน ทวีป อเมริกาเหนือใช่ไหมพี่อยู่ในยุโรปนะฮะ Southeast Asia ก็สิงคโปร์ก็ ครองอยู่คนเดียวนะฮะ
ครับ
แล้วก็มี East Asia ก็คือที่ญี่ปุ่นก็คือจะคล้ายๆกันนะ location ของ Big Tech เนี่ยยังไม่มีใครเทเงินลงมาที่ Southeast Asia เลย
ครับ
นะฮะ แล้วอันต่อมาก็คือที่พี่จิระกำลังเปิดอยู่นะอันนี้คือ เป็นของ Google ครับพี่ เราจะเห็นว่าปักหมุดเนี่ยอยู่ในทวีปอเมริกา
ครับ
แล้วก็ยุโรปนะฮะใน South America ก็มีอยู่ที่หนึ่งนะฮะ ใน Southeast Asia ก็มีที่สิงคโปร์เจ้าเก่านะฮะ เพราะฉะนั้น เนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่ว่าก็เงินมันกองอยู่เยอะแยะเนี่ย ทำไมจะไม่รีบมาลงทุนล่ะนะฮะ นะครับพี่ เนี่ยคือเป็นสาเหตุหลักที่ทุกคนก็ต่างวิ่งเข้ามาเพราะว่าเห็น demand ในเรื่องนี้นะไม่ว่าจะเป็น digital government
ครับ
นะครับในระดับ corporate นะฮะ
อีคอมเมิร์ซ
e-commerce โอ้มี demand คอยอยู่เยอะแยะเลยใครเข้ามาก่อน
ครับ
ก็ได้เงินก่อนนะเพราะว่าทุกคนก็พร้อมที่
ครับ
จะลงทุนใช่ไหมพี่เพราะทุกคนเห็นความสำคัญทุกคนกลัว
ครับ
ว่าถ้าเกิดไม่ transformation ตัวเองจากกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลเป็น fully digital เนี่ยรับรองตก ขบวนรถไฟแน่นอน
ครับ
นะฮะ คราวนี้ในข่าวที่นำเสนอเนี่ยเขาก็บอกว่า Microsoft ลงทุนอะไรบ้างนะฮะก็คือที่อินโดนีเซียครับพี่ ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านคลาวด์นะและ AI ด้วยเงินลงทุน 1.7 พันล้านเหรียญสหรัฐหรือว่า 6.2 หมื่นล้าน ในระยะเวลา 4 ปีครับพี่ แล้วก็มาดูอันล่างนะมาเลเซียลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านคลาวด์ และ AI ด้วยเงินลงทุน 2.2 พันล้านเหรียญสหรัฐหรือว่า 80,000 ล้านบาทครับในระยะเวลา 4 ปี นะพี่เห็นอะไรพี่เห็นความแตกต่างระหว่างไทยอินโดนีเซียและมาเลเซียครับพี่
สิริชงมาอย่างนี้ผมก็ต้องตอบแล้วว่าเป็นเพราะว่าเขาไม่กำหนดวงเงินลงทุนแล้วก็ไม่กำหนดกรอบระยะเวลาแต่ว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้หลังจากนี้นะรอดูรอฟังอยู่
อ่ะ คือคิดในแง่ดีเราคิดในแง่ดีเนี่ยเฮ้ยอาจจะเป็นความลับลงทุนเยอะมากเลยบอกไม่ได้
อ่ะ
อันนี้ ในอีกแง่หนึ่งก็คือเฮ้ยฉันก็ยังไม่แน่ใจว่าฉันจะลงทุนอะไรเว้ยจะใช้เวลาเท่าไหร่เฮ้ยพร้อมหรือไม่คือถ้าเกิดผมเป็นคนลงทุนเนี่ย
ครับ
แล้วผมยังไม่ได้บอกใช่ไหมพี่ว่าผมจะลงทุนกี่ปีผมลงทุนเท่าไหร่เนี่ย หมายความว่าโดยเซนส์เนี่ยก็คือ ยังไม่แน่ใจว่าจะเทเงินเท่าไหร่ มันจะคุ้มหรือไม่
คือจะมั่นก็ต้องบอกว่าจะให้สินสอดเท่าไหร่ก่อนไม่ใช่ว่า
อ่าใช่ครับพี่
มั่นเดี๋ยวสินสอดจะว่ามาให้เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่คือยังแหมกล้าๆกลัวๆอยู่อ่ะเนี่ยมันสะท้อนนัยยะออกมามันอาจจะดีก็ได้อ่ะแต่ว่า เขายังไม่บอกอ่ะแต่ผมว่าทำไมเขาบอกประเทศอื่นได้ทำไมประเทศไทยมันเป็นสาวสวย รวยทรัพย์เซ็กซี่หรืออะไรถึงยังไม่พูดเนี่ยมันก็คือ มันในมุมมองของผมผมก็มองว่าเฮ้ย เรายังเสียโอกาสอยู่นะเพราะว่าเขายังไม่ชัวร์ไงว่าเขาจะลงทุนอะไร นะครับพี่นะฮะเนี่ย
อืม ต้องติดตามกันต่อไปตรงนี้นะฮะ
ฮะ แล้วก็ อ่า
Amazon นี่ชัดเจนแล้วใช่ไหมจะลงทุนตามที่เป็นข่าว เกือบ 200,000 ล้านบาทเดียวนะฮะแต่ว่าใน
ใช่ครับพี่ คือถ้าเกิดแบบว่า
กี่ปีเนี่ย
ฮะ ฮะ
อีกกี่ปีข้างหน้าอีกสามอีก ปีหน้าแล้วก็จะถึงปี
ฮะ
80 เลยใช่ไหมฮะหลายปีหน่อย
ใช่ใช่ใช่ครับพี่อันเนี้ยคือเรื่องการจะทำอะไรเนี่ย ตามหลักการ SMART Goal ใช่ไหมครับพี่
ครับ
สิ่งแรกที่ต้องบอกเลย time to finish time to start เนี่ยแหละคือเป็นสิ่งที่มีนัยยะสำคัญมากที่สุดในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่
อ่า
สิ่งเล็กๆจนกระทั่งสิ่งที่มันเป็น big project ใช้เงินเป็นหมื่นๆแสนแสนล้านเนี่ย
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ time to start แล้วก็ time to finish
อ่า
แล้วก็ how much <laughs> เนี่ยแหละคือโอเค Amazon นี่ค่อนข้างชัดเจนเพราะว่า บอกจะลงทุนเท่าไหร่ลงทุนเมื่อไหร่แล้วก็ลงทุนไปถึงตอนไหน นะชัวร์เป็นโอกาสที่ดี
แต่ก็ยังน้อยกว่าสิงคโปร์เหรอฮะ เท่าที่เสนุยได้แสดงถ้าจะผู้ฟังที่ฟังวิทยุได้รับทราบหน่อยตัวเลข
ใช่ฮะก็คือ 3.2 แสนล้านใช่ไหมครับพี่ขยายการลงทุน
อ่า
จากเดิมนะฮะ
อืม
แล้วก็ยังมากกว่าไทยเพราะไทยแค่ 1.9 แสนแสดงว่าคือของเราเนี่ยมันต้องมีอีกหลายเฟสอะกว่าจะคือถ้าเกิดเราเอาสิงคโปร์ไทม์ไลน์ของสิงไทม์ไลน์ในการพัฒนาเรื่องเนี้ยของสิงคโปร์เนี่ย เราอาจจะอยู่ในช่วงเริ่มต้น ที่จะลงทุนเรื่องนี้พี่คือผมเป็น Amazon เป็น Big Investor เนี่ย เฮ้ยมันต้องเริ่มต้นที่เฟสนี้ก่อนเอาไป 1.9 แสน
ครับ
ล้านแล้วดูอีกทีว่า นะฮะ เราจะลงทุนเท่าไหร่ในปีนู้นปีนั้นอะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีคืออะไรที่มันเริ่มต้นนับหนึ่งมันก็คือต้องมีนับสองนับสามใช่ครับพี่
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่บอกเลยว่าจะใช้เงินเท่าไหร่จะลงทุนเมื่อไหร่จะเริ่ม when to start when to finish อันเนี้ย ก็คือหนึ่งยังไม่รู้ว่าหนึ่งจะนับเมื่อไหร่ <laughs> มันก็คลุมเครือคลุมเครือแต่ Amazon เนี่ย Amazon Web Service เนี่ยค่อนข้างชัดแล้วพี่นะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของประเทศไทยครับพี่ นะฮะ
ก็เรียกว่าโอนมาแล้วโอนมาแล้วแต่ว่า
โอนมาแล้ว
Microsoft ยังไม่ นะ
อ่ะครับพี่ อันนี้ Google ครับพี่Google บอกว่าประกาศลงทุนตั้ง Data Center แห่งแรกในมาเลเซีย ด้วยเงิน 2,000 ล้านเหรียญหรือ 7.3 หมื่นล้าน เพื่อรองรับการเติบโตของเทคโนโลยีคลาวด์และ AI ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ครับ
โดยในปัจจุบันเครือข่าย Data Center ของ Google มีอยู่ใน 40 ภูมิภาค 121 โซนทั่วโลกนะฮะ Google ไม่พูดถึงประเทศไทยเลย นะฮะ
อ่า
ก็สะท้อนให้เห็นว่า คือในแง่ของถ้าเกิดใช้คำว่า majority การพร้อมที่จะทำอะไรสักอย่างใช่ไหมพี่
อ่า
ประเทศไทยเนี่ยพร้อมที่จะรับการลงทุนเรื่องนี้เราอาจจะอยู่ใน ขั้นที่เป็นเด็กที่เพิ่งหัดเดินอะไรประมาณนี้ครับพี่แต่สิงคโปร์เนี่ยมันคือผู้ใหญ่ที่วิ่งละวิ่ง400เมตรละนะฮะ
อืม ครับ
อินโดนีเซียเนี่ยอาจจะเป็นเด็กที่โตละเริ่มคุยรู้เรื่องละ
อ่า
มาเลเซียนี่มาเลเซียนี่วิ่งวิ่งวิ่งไล่ตามสิงคโปร์นะพี่เพราะว่าจากการวิสัยทัศน์ของมหาเทเมื่อประมาณสัก15ปี20ปีที่แล้วเนี่ยเขาเริ่มสร้างเรื่องพวกนี้มาเนี่ย
ครับ
ประเทศมาเลเซียเขาก็พอมาเขาก็วิ่งได้เลยแต่ของเราเนี่ยมาเราต้องมาหัดเดินก่อน
ครับ
มาตั้งไข่ก่อนนะแต่ว่า ก็เริ่มต้นด้วย Amazon Web Service เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นจุดดี
ครับ
ฮะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี
แต่เมืองไทยที่ผมบอกแล้วว่าหัวเว่ยมาแล้วนะเมื่อ6 ปีที่แล้ว
ฮะ
หัวเว่ยมาก่อนเพื่อนเลยนะหัวเว่ยของจีนนะ
ครับ แต่ว่าก็ ยังไม่เปรี้ยงป้างอะไรเท่าไหร่นะพี่คือก็ยังซุ่มซุ่มเงียบๆนะฮะ
ครับ อ่า
คือสำหรับคนที่บริษัทหรือว่าองค์กรที่ทุนน้อยก็อาจจะเลือกของจีนใช่ไหมเพราะว่าในเชิงของราคาเนี่ย ก็ถูกกว่าของฝั่งพวก Big Tech เนี่ยหลายเท่าตัวนะฮะ
ครับ
แล้วภาครัฐภาคอะไรที่น่าจะเป็นลูกค้ารายแรกๆเนี่ย
ครับ
คือก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ใช่ไหมพี่
อ่า
ตามที่ผมสัมผัสนะเพราะว่าเราเคยอยู่ในระบบวิชาการเราเคยเข้าไปคุกคีกับแวดวงเรื่องพวกเนี้ย เขาจะมีความรู้สึกว่าของจีนไม่ ไม่ดีเหมือนของตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า
แต่ยังไงก็ตามเธอก็บอกว่าการที่ Big Tech แห่กันที่จะมาลงทุนหรือว่าจ้องที่จะลงทุนในเมืองไทยเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจไทยแน่นอนใช่ไหมทั้งภาครัฐภาคเอกชน
อ่า ใช่ครับพี่ คือประเด็นหนึ่งนะฮะประเด็นหนึ่งที่ concern มากเลยก็คือเรื่อง security
อืม
เพราะแต่ก่อนเนี่ยเอะอะอะไรก็คือข้อมูล
รั่ว
อะไรทั้งหลายแหล่ก็ไปอยู่ที่สิงคโปร์วะนะ สิงคโปร์รู้ทุกเรื่องของประเทศไทยนะฮะถ้าเกิดมีคนแฮ็กเข้าไปนะนะฮะเพราะฉะนั้นการที่ Data Center อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันก็เรื่อง Security มัน ก็จะดีขึ้น
ครับ
หน่วยงานภาครัฐก็ กล้าที่จะ ขยับตัวอย่างเช่นหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ย ถ้าเกิดData Center อยู่ในประเทศไทยเนี่ย เขาก็กล้าที่จะใช้ cloud อะไรกองทัพมันก็จะเป็น
อืม
digital
ครับ
Armed Force นะพี่หรือว่าเป็น digital government digital อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าเกิดความเชื่อมั่นแล้วนะฮะ ว่าเฮ้ย security ดีขึ้นเพราะมาอยู่ในประเทศไทยนะฮะแล้วต้นทุนก็จะลดลงครับพี่
ครับ ครับ
คือประเทศไทยเราไม่ได้มีเงินเยอะไงนะฮะ
อืม
จะลงทุนอะไรทักทีเรื่อง cloud ทีภาครัฐเนี่ยโอ้โหยุทธศาสตร์สวยหรู แต่พอไม่มีเงินเนี่ยยุทธศาสตร์สวยหรูมันก็คือ
ครับ
paperless นะ paper ที่มีตัวหนังสือเยอะ แต่มันคือ paperless คือไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะถ้าเกิดไม่มีเงินใช่ไหมพี่
ครับ
ไม่มีเงินเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาตั้งในประเทศไทยเนี่ย มันก็จะใช้งบน้อยลงโอกาสที่จะใช้แล้วก็ Security สูงขึ้นด้วยนะก็มีโอกาสที่จะหน่วยงานภาครัฐ ภาคธุรกิจใหญ่ๆก็จะมาใช้มากขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันจะตามมากับ Data นะฮะตามที่บอกในสไลด์ต้นๆนะพี่ คือData เนี่ยมันก็คือวัตถุดิบ ของ AI แล้วก็ควอนตัมครับพี่ เพราะฉะนั้น Data Center เนี่ยมันก็คือวัตถุดิบอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดประเทศไทยเรามีวัตถุดิบ แล้วไอ้ AI มันก็เริ่มราคาถูกขึ้นควอนตัมคอมพิวเตอร์มันเริ่มที่จะเสถียรขึ้นต่อไปโอ้โหเราจะใช้ประโยชน์จาก Data Center ได้อย่างมหาศาลถ้าเกิดอยู่ในประเทศไทยนะครับพี่ คือเราก็จะได้ service อื่นๆที่มาตามมาด้วยเพราะว่าผมมองว่าการที่ Big Tech เนี่ยพยายามที่จะสร้าง Data Center ให้มันครอบคลุมเนี่ย มันก็จะเข้าถึงข้อมูลทุกมิติอะพี่ ซึ่ง AI เนี่ยมันต้องการข้อมูลมหาศาลไป train ไง
ครับ
ยิ่งมีข้อมูลเยอะ AI เขาก็ยิ่งฉลาดขึ้นต่อไปตอนนี้อะไร Open ChatGPT มันเป็น Omni ใช่ไหมครับพี่
ครับ
ต่อไปมันอาจจะเป็น Omni 2เป็น อะไร โออะไรเป็น ChatGPT 4 5 6 7 8 9 10เมื่อมันมี Data เยอะขึ้นฉลาดขึ้นมัน Learning เยอะขึ้น AI มันทันสมัยมากขึ้น ควอนตัมคอมพิวเตอร์มันเสถียรมากขึ้นโอ้โหนี่พี่มันจะแบบเป็น beyond imagination เลยนะ
ครับ
ถ้าเกิดไอ้สิ่งพวกนี้มันเดินหน้า
We all know
นะ
that digital computers change virtually every aspect of our life.
ประเทศไทยเราก็จะได้ประโยชน์จาก เรื่องพวกนี้เยอะแยะ มากมายมหาศาลครับพี่ แล้วสิ่งที่ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์มากก็คือ
Arrival of quantum computers could be even
เมื่อ
more historic.
มันเข้าถึงได้ง่ายราคามัน ถูกลง
We're now at the initial stages of the next
นะ มันจะทำให้ environment เนี่ยมันแปรสภาพเป็น digital environment มากขึ้นครับพี่คือปัจจุบันเนี่ย
อืม
มันอยู่ในสภาพผมยังมองนะมันยังเป็นกึ่งอนาล็อกนะฮะเป็น semi analog กับ
ครับ
ดิจิตอลอย่างครึ่งครึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า environment มันยังไม่ fully digital เนี่ย มันจะขยับเขยื้อนคน process หรือว่าอะไรเท่านั้นแหละมันก็ยังขยับไปไม่ได้ คือคล้ายๆหัวมันยังไม่ไปไอ้พี่พยายามจะเอาขาไปแต่หัวมันยังไม่ไปเพราะฉะนั้น พอไอ้สิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นมันก็จะทำให้ digital environment เนี่ยมันเกิดมากยิ่งขึ้น พออะไรสภาพแวดล้อมมันเป็นดิจิทัลคนที่อยู่ในสภาวะแวดล้อมก็จะปรับเปลี่ยนไปตามสิ่งนั้นครับพี่เนี่ยคือประเทศสิ่งที่ประเทศไทยจะได้รับนะฮะ ในระดับรัฐบาลในระดับภาคธุรกิจขนาดใหญ่นะฮะ
รวมทั้งธุรกิจเล็กด้วย
อันนี้ SME ฮะใช่ครับพี่ SME Micro SME เนี่ยก็จะได้ประโยชน์เยอะนะฮะเพราะว่า คือตอนนี้ทุกอย่างมันก็อยู่ base อยู่บนเป็นsubscribe ใช่ไหมครับพี่
อ่า
ถ้าเกิดเราจะซื้อมาทั้งระบบเนี่ยธุรกิจเล็กๆเนี่ย SME เนี่ยไม่มีทาง แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเป็น subscribe ในการที่จะใช้เทคโนโลยีเหมือนกับ
ครับ
ธุรกิจใหญ่ๆได้นะฮะ มันก็จะทำให้พอ environment มันเป็นดิจิตอลมากขึ้นเนี่ย SME มีโอกาสได้เรียนรู้ มีโอกาสได้เข้าถึงไอ้ environment พวกเนี้ยนะฮะก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็บอกว่า being digital พี่แทนที่จะเป็นแค่ doing digital
อืม
ใช้เทคโนโลยี แต่ต่อไปเนี่ยมันจะ being digital คือ mindset มันปรับเปลี่ยนไปหมดไงพี่
ครับ
เหมือนตอนเนี้ยบางหน่วยงานราชการเนี่ยที่ยากที่จะเอาเทคโนโลยีเข้าไปใช้เพราะว่า mindset ของคนเนี่ยมันยังเป็นอนาล็อกอยู่อะ
ครับ
เมื่อ environment มันเป็นดิจิตอลหมดนะพี่มันก็จะใช้ประโยชน์ได้เยอะขึ้นนะเขามีงานวิจัยบอกว่า
ครับ
ธุรกิจเนี่ยที่ทำสามารถปรับตัวเองเป็น being digital นะพี่สามารถสร้างรายได้ได้8เท่า เมื่อเทียบกับธุรกิจที่ยังไม่ปรับตัวนะฮะ
ครับ
เนี่ยครับพี่ก็ เรื่องราวทั้งหมดที่ศึกษามาและมาเล่าให้รายการฟังประมาณนี้ครับพี่
ก็เป็นข่าวดีนะฮะ Big Tech กำลังแห่เข้ามาลงทุน Data Center ในอาเซียนรวมทั้งในไทยด้วยในแต่ละเจ้า
ครับ
จะมั่นกันก่อนจ่ายสินสอดก่อนหรือว่ายังไม่จ่ายเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันติดตามกันต่อนะครับว่าจะเกิดการลงทุนจริงๆนะเมื่อไหร่แล้วก็จะทำให้เกิดผลดีต่อภาคธุรกิจนะฮะในเมืองไทย
อ่า อ่า
มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดต
ครับ
เจหนุ่ยก็จะมาแจ้งให้เราได้ทราบกันนะฮะในรายการของจับคู่ธุรกิจ
ครับผม ครับ
Business Matching วันนี้หมดเวลาพอดีนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่